ลักษณ์นะคะเป็นศิลปะของสุโขทัยเลยนะคะ ก็คือเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์หรือทรงดอกบัวตูมนั่นเองค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นวิหารสูงนะคะ มีพระพุทธรูปปางมารวิชัยประดิษฐานอยู่ รวมถึงขนาบข้างของเจดีย์นะคะ ก็จะมีซุ้มพระพุทธรูปสูง สิบแปด ศอกนามว่าพระอัฏฐารสด้วยค่ะ
ขยายได้เอามา
กระดูกของพระมหากษัตริย์ แล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์เจ้าเจ้านายต่างๆด้วยนะคะ
ต้องขอสวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยค่ะ ทางด้านขวามือของเรานี้นะคะ ก็จะเป็นทางด้านทิศใต้ของวัดมหาธาตุ เจดีย์องค์ใหญ่ที่เราเห็นอยู่นี้ค่ะ จะมีชื่อว่าเจดีย์ห้ายอดหรือว่าเจดีย์ยอดกุด ซึ่งก็จะมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่สามด้าน พระพุทธรูปที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ จะมีชื่อว่าพระหน้านางค่ะ ซึ่งเราก็จะสังเกตได้จากลักษณะใบหน้าของท่านที่มีลักษณะที่ยิ้มแย้มอิ่มเอิบ ซึ่งจะบ่งบอกได้ว่าในสมัยของสุโขทัยมีความเป็นอยู่ที่อุดมสมบูรณ์หรือที่ว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าว เจดีย์ห้ายอดหรือว่าเจดีย์ยอดกุดเมื่อสักครู่นี้นะคะ จะเป็นเจดีย์องค์ที่บรรจุอัฐิของพญาฤทัยค่ะ ซึ่งท่านก็จะเป็นกษัตริย์องค์ที่หกของราชวงศ์พะลวง สาเหตุที่เราทราบนะคะว่าภายด้านในนั้นเป็นอัฐิของท่าน เพราะว่าเราได้มีการพบแผ่นศิลาจารึกดาบทองคำนะคะ ที่ถูกบรรจุอยู่ภายด้านในองค์เจดีย์จากการสำรวจและบูรณะวัดมหาธาตุนี้ค่ะ เราก็จะพบหลักฐานเป็นเจดีย์ที่สมบูรณ์และไม่สมบูรณ์ทั้งหมด สองร้อยเก้า องค์ สถานที่ตรงนี้นะคะ ก่อนที่จะมาเป็นวัด แต่เดิมเป็นเทวสถานที่ใช้ในการประกอบพิธีทางศาสนาพราหมณ์ แต่พอมาในตอนหลังสุโขทัยได้มีการเข้ามาเรืองอำนาจ จึงเปลี่ยนแปลงสถานที่นี้ให้เป็นวัดเพื่อใช้ในการประกอบพิธีทางศาสนาพุทธ และภายด้านในวัดค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยปราสาทขอมโบราณสามหลัง หรือว่าปางสามองค์ ซึ่งปางทั้งสามองค์นี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแทนเทพเจ้าสามองค์ ก็คือองค์พระพรหม พระนารายณ์ พระศิวะ หรือเป็นตัวแทนของผู้สร้างผู้รักษาและผู้ทำลาย วัดศรีสวายนี้ก็จะเป็นวัดที่มีอายุมากที่สุด จะมีอายุอยู่ที่ เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน ปี ส่วนเมืองสุโขทัยนี้มีอายุเพียง เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย ปีค่ะคูน้ำ ซึ่งกำแพงดินนี้นะคะ ก็จะมีชื่อว่าตรีบูรณ์ ตรีที่หมายถึงสามและบูรณ์นั้นหมายพุทธเมืองสงบ เป็นเมืองแห่งการค้าขาย ที่นี่นะคะจะไม่เคยมีศัตรูหรือว่าข้าศึกเข้ามาบุกรุกโจมตี แต่สาเหตุที่เมืองสุโขทัยนี้ได้ล่มสลายไปจะเป็นเพราะว่าถูกปล่อยทิ้งให้เป็นเมืองร้างค่ะ อีกสาเหตุหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเพราะว่าขาดกษัตริย์ปกครองต่อนั่นเองค่ะ และกำแพงของวัดศรีสวายนะคะ จะเป็นกำแพงที่ถูกก่อขึ้นด้วยศิลาแลง ศิลาแลงนี้ค่ะ ตอนที่อยู่ในดินก็จะมีลักษณะที่เหมือนกับดินเหนียว แต่พอเราขุดขึ้นมานำไปทำเป็นรูปทรงต่างๆ ก็จะมีลักษณะที่แข็งแรง แล้วก็จะเป็นรูพรุนอย่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ เพราะว่าในตัวศิลาแลงนี้ค่ะ ก็จะมีหลายแร่เหล็กผสมอยู่รวมกัน แต่ว่าศิลาแลงเหล่านี้นะคะ เราจะไม่สามารถขุดพบได้ที่บริเวณนี้ ศิลาแลงเหล่านี้เราจะสามารถขุดพบได้ที่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย และอีกที่หนึ่งจะถูกสร้างขึ้นด้วยอิฐที่มีรูปทรงคล้ายกับฝักข้าวโพด แต่ถ้าเป็นของที่ลพบุรีที่เราไม่พบหลักฐานทางประวัติศาสตร์มากพอค่ะ เราจึงไม่สามารถทำการบูรณะขึ้นมาได้ แต่ถ้าหากว่าเราทำการบูรณะขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วเรามาพบหลักฐานในตอนหลังว่าเป็นรูปแบบที่ไม่เหมือนเดิม กลุ่มโบราณสถานร้างเหล่านี้ก็จะถูกทำลาย ปัจจุบันนี้ค่ะ เราจะมีแค่การซ่อมแซม แต่เราก็จะไม่ต่อเติมเพิ่มค่ะ ค่ะ และต้นไม้ที่ทุกท่านเห็นอยู่ทั้งหมดนี้นะคะ นี้จะเป็นต้นไม้ที่ถูกปลูกขึ้นมาใหม่ทั้งหมด เป็นการปลูกขึ้นมาเพื่อให้ตรงกับหลักศิลาจารึก เพราะว่าในหลักศิลาจารึกนี้ค่ะ ก็ได้มีการกล่าวไว้ว่า สร้างป่าหมาก ป่าภูทั่วทุกแห่งในเมืองนี้ ป่าหมากม่วงหมากขามก็หลายในเมืองนี้ ป่าตาลป่าลานก็หลายในเมืองนี้ ใครสร้างได้ไว้แก่มัน ซึ่งคำว่าใครสร้างได้ภาษาไทยใหญ่หรือว่าภาษาไทยอาหมที่หมายถึงขนุนค่ะ ส่วนวัดทางด้านขวามือนี้นะคะ จะมีชื่อว่าวัดตะพังเงินค่ะ อาจจะมีต้นไม้บดบังสักนิดหนึ่งนะคะ วัดตะพังเงินนี้จะมีเจดีย์องค์ประธานที่เหมือนกับของวัดมหาธาตุ ก็คือเจดีย์สังเกตได้จากยอดเรือนธาตุค่ะ จะมีซุ้มพระพุทธรูปประทับยืนอยู่ทั้งสี่ด้านที่ยอดเรือนธาตุค่ะ และทางด้านหน้าเจดีย์องค์ประธานที่เราเห็นแค่ฐานกับเสาในส่วนนี้ก็คือวิหาร ซึ่งวิหารนี้จะมีขนาดอยู่ที่เจ็ดห้องค่ะ แล้วก็จะมีพระพุทธรูปปางมารวิชัยประดิษฐานอยู่ทางด้านใน วิหารนี้นะคะ ถ้าเทียบกับในปัจจุบันก็คือศาลาการประเรียนค่ะ สถค่ะ หรือว่าโบสถ์ ในสมัยของสุโขทัยจะนิยมสร้างพระอุโบสถของวัดไว้ที่กลางน้ำ นั่นซึ่งหมายถึงเป็นการใช้น้ำล้อมรอบใช้น้ำแทนใบเสมา เราจะเรียกในลักษณะนี้ว่าอุทกเสมาหรือว่านาทีเสมาค่ะ ค่ะและสระน้ำที่ทุกท่านเห็นอยู่ทั้งหมดนี้นะคะ จะเป็นสระเดิมทั้งหมด เพียงแต่ว่าทางอุทยานค่ะมีการขุดลอกขึ้นเพื่อไม่ให้ตื้นเกินไป น้ำส่วนหนึ่งที่เราเห็นอยู่นี้เราจะได้มาจากน้ำฝน อีกส่วนหนึ่งเราจะได้มาจากเขื่อนสฤษดิ์พงษ์หรือว่าทำนบพะล่วงการส่งต่อมาเป็นทอดๆจะอยู่ที่นี่ และสระน้ำที่นี่นะคะ ทุกสระจะมีท่อฝังอยู่ใต้ดินค่ะ เชื่อมกันสระต่อสระพอน้ำถูกส่งมาจากเขื่อนและทางด้านหน้าเจดีย์องค์ประธานนะคะ ก็จะเป็นวิหารค่ะที่มีขนาดอยู่ที่เจ็ดห้อง แล้วก็จะมีพระพุทธรูปปางมารวิชัยประดิษฐานซ้ายมือนี้นะคะ จะเป็นสระที่อยู่ในหนึ่งตะพังหลักค่ะ ตะพังนี้จะมีชื่อว่าตะพังตะกวน ซึ่งคำว่าตะพังหรือตะเปียงนี้จะหมายถึงสระน้ำ ส่วนคำว่าตะกวนหรือตะกวนจะหมายถึงผักบุ้งค่ะ สระน้ำตรงจุดนี้นะคะ จะเป็นจุดศูนย์กลางที่ใช้ในการจัดงานประเพณีเผาเทียนเลี้ยงไฟลอยกระทงของจังหวัดสุโขทัยค่ะ
ขี่รถนั่ง
ส่วนต่อมานะคะวัดทางด้านขวามือนี้ค่ะจะมีชื่อว่าวัดชนะสงครามแต่เดิมวัดนี้จะมีชื่อว่าวัดราชบูรณะแต่ที่สาเหตุที่ได้มีการเปลี่ยนแปลงชื่อวัดจะเป็นเพราะว่าในสมัยของพ่อขุนรามตอนที่ท่านมีอายุได้สิบเก้าชันษาหรือว่าสิบเก้าปีท่านได้ไปชนช้างกับขุนสามชนเจ้าเมืองชอดค่ะแล้วก็ได้รับชัยชนะกลับมาพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ผู้ที่เป็นบิดาจึงได้มีการเปลี่ยนแปลงชื่อวัดเพื่อให้เป็นอนุสรณ์แก่พ่อขุนรามค่ะ และปัจจุบันนี้นะคะเมืองชอดก็คืออำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ